เฮ้ยตายทิ้งกู ไป ก็ไม่มาพอไม่ได้ดิ
เฮ้ยแตกทำไมวะ เฮ้ยแตกทำไมวะ
เตะเด้
เรามาชมต่อฮะ
เดี๋ยวไม่ค่อยสบาย
มาที่มานี่ฮะณัฐวุฒิน้ำจันทร์นะ ณัฐวุฒิน้ำจันทร์นี่ฮะจากฟุตซอลลีกฮะ และสราวุธนี่ก็จากฮะ ราชวีโมสรแล้วมาที่เจ้าไก่ชมรมตมอนฟาร์ม ฮัลโหล ผมว่าวันนี้กูกับเจ้าเจ้าหน้าที่เนี่ยเปลี่ยนไปกันทั้งคืนเนี่ยมึงเอ้ย มาที่ณัฐวุฒินะ ยิงยาตอนที่ก็มาที่สราวุธ
ไปยืนขึ้นเลยยืน บัวขาว เรียกใหม่เรียกใหม่ บัวขาว
มาลูกนี้ออกไปครับ เราจะได้เตะจับกุมเข้ามาเจ้าที่ขอบอลนะเจ้าที่เจ้าที่บอกใจเย็นนะฮะกูก็อยากจะเก็บเร็วแต่แม่งเตะกันไกลชิบหายฮะ
ใช่ มันก็เล่นได้ห้าทีอ่ะ ยิงแหวกกำแพงเที่ยวว่า
เอ้ยระดับลูกนี้แพ้ดิ
ตรงนี้เจ้าหาวอนักมา มาที่อานุวัฒน์ยิงยัดไปแม่เจ้าโบโอ้ยังเซฟออกไปได้ฮะ และจะได้ทุ่มไปสามประตูสำหรับ ที เอ็ม บี ทั้งสองทีมนี้นะชนะกันมาแล้วมีหกคะแนนเท่ากัน ก่อนจะตัดมาได้ที่ณัฐวุฒิณัฐวุฒิน้ำจันทร์นะเจ้ายัน ณัฐวุฒิมา ลูกนี้ฟาวล์ และจะได้เตะฟรีคิกเข้าไปครั้งหนึ่ง ฟาวรวมไปแค่หนึ่งเท่ากันแล้วแต่ฟาวรวมของเขาในช่วงจุดที่สองนาที และจะได้เตะไปโดยเจ้าไก่ยุทธภูมิสิริ เจ้าไก่นี่คุณพ่อเขานะ นาวาโทฮะเพไทยสิริฮะเสเส เสต่อย นะเป็นถึง ทีนี้เปิดปัด อย่างบางบอลไม่ได้ครับมาที่ผูผลเอาพูด ไอ้เหี้ยไม่ใช่ผูผลเลย คุณชัยใช่ไหม พรชัยพรชัยนำคุณพูนผลเออ เจ้ายันน้ำแม่นี้ยิงออกที่เจ้าทวารไป รับไปหนึ่งใบเหลืองฮะสราวุธของ พี เอ็ม บี นะฮะผู้ตัดสินให้ย้อนหลังฮะไม่ต้องกลัวฮะ และตอนนี้อาจารย์แป๊ะเรานี่เข้าไปเล่นอยู่ในสมาคมแล้วสำหรับฟุตซอล มาที่เจ้าตายฮะพานุวัฒน์ มาที่พรชัย เจอกับป้าถาวร ใครคือบางถาวรครับเนี่ย เอามาที่เจ้าพานุวัฒน์ อย่างทำอะไรไม่ได้สวัสดีศูนย์ประตูศูนย์นะ เจ้าถาวรครับเปิดมาลูกนี้ติดเจ้าไก่ อย่างตัดคืนกลับไปได้ครับพานุวัฒน์ ถาวรไหมฮะถ่ายมาที่พรชัย เปิดมาลูกนี้พรชัยมานี้สุรเชษฐ์ยังสกัดออกไปได้ จะได้เตะเข้ามาที่ข้างสนามครับ เปิดกำลังยืดเส้นอยู่ข้างล่างสนามนี่สนามกลมใหญ่ อดีตนะนักเตะนะจันเกษม หรืออาจารย์ไข่ฮะเดี๋ยวลงฮะอีกสักครู่เดียว ถือกับป้าทวร มาที่พานุวัฒน์ออกมาที่ถาวร บอลลงไว้นะฮะพานุวัฒน์ มาดูวัดดึงจังหวะได้ อย่างแยกกันดูหลุดไปนะฮะสำหรับ ว่าเจ้าแก๊ปฮะ กิชวัฒน์ฮะกิชวัฒน์เปิดบอลนี่ หลุดมาที่พรชัย แม่วิบังบอลออกไป แม่เข้าไปนั่งสบายไป เปิดบอลเนี้ย ว่ายางเซฟออกไปได้
มึงให้มึงมึงอะไร
โอ้ย ถ้ามีปัญหานะจบเลยนะครับ
เออ ถ่ายไปแล้ว ถ่ายแล้วเดี๋ยวกูห้ามเอง
นะนักกีฬาต้องเบานิดนะนะหนักนิดเบาหน่อยเอาภัยให้กันนะครับ
เฮ้ยจาน พาวเวอร์
สุนีฟ้าวะ ฟาวรวมเป็นครั้งที่สาม และจะได้เตะฟรีคิกเข้าไปฮะสามรับ ภัทรพร เดี๋ยวมาที่พรชัย เดี๋ยวก็มาแบบนี้ยังสกัดไม่ได้ฮะสามรับยุทธภูมิ เปลี่ยนเอาเอกวิทย์ลงมาฮะสามรับภัทราภรณ์ อย่าตัดคืนกลับมานะฮะถาวรนั่นยังได้บอลอยู่อย่าปั๊มมาหรือพอดีว่าจับไม่เดียวไป จะได้เตะเข้ามาฮะสรวุฒิยังเสมอที่ศูนย์ประตูศูนย์พัทราภรณ์และ ที เอ็ม บี พัทราวุฒิเปิดมาลูกนี้มาที่เจ้าไข่ฮะ เจ้าดาวยุทธใหญ่มาที่เจ้ายันบ้างนี่ ติดกิจ
วอร์มเลยวอร์มเลย
กิจวัฒน์สกัดออกไปได้ฮะจะได้เตะจมูกมาสามรับ และสำหรับนะฮะภัทราภรณ์ยังมีตัวสำรองอีกหนึ่งคนนะนั่งหลังประตูเสื้อสีเหมือนกัน แล้วเธอกู แม่แกเข้าใจใส่แต่สีมานะ คนนั้นน้องไอคอน มาที่สรยุทธ์ ว้าวนี้ออกมาจะได้แต่จมูกมาอีกครั้งฮะ เสมอที่ศูนย์ประตูศูนย์ในครึ่งเวลาแรกฮะ ผ่านไปนะฮะเหลือแปดนาทีในครึ่งแรกมาที่ณัฐวุฒิยิงไกลหรือไม่ ผู้สาประตูยังรับไว้ได้ฮะ บอกมาที่เอกวิทย์ อย่างตัดคืนกลับมาได้ฮะเอกวิทย์ มาที่กิจวัฒน์ กิจวัฒน์มาที่เอกวิทย์ครับหนึ่งหายมาที่ถาวร อย่างคืนกลับมานะ วางมาเนี้ยเอกวิทย์มาเนี้ยสกัดออกไปสามรับสราวุธ และสำหรับภัทราภรณ์และ ที เอ็ม บี นี่มีหกคะแนนเท่ากันนะนัดนี้เป็นที่สาม
มีสามเอง มั่วมีสามเอง
มีสามเหรอ เอ้าโทษทีฮะพัทราอ่าภัทราภรณ์มีสามคะแนน
แพ้เหรอวะ
ขอโทษวันนั้นเนี่ย
อ๋อแพ้โทษทีแพ้จุดโทษมาครั้งหนึ่งเท่ากับชนะหนึ่งแพ้หนึ่งมีสาม นะครับ และนัดที่นัดที่สามนะส่วน ที เอ็ม บี นะชนะมานะสองนัดจุดโทษหมดเลยใช่ไหม เพราะอย่างนี้แสดงว่าทีมจิราพรนี้เกิดบอลพลิกผันมาเด็ดอาจเป็นสามเศร้าได้นะมีสิทธิ์จับฉลากครับเอาละ ว่า ตัดกลับมาใหม่ฮะกิจวัฒน์ออกมาที่เอกวิทย์ เอกวิทย์เขาสายยิงมาลูกนี้ สกัดออกไปได้จะได้เตะจากมุมเข้ามาอีกครั้งละ
เฮ้ยลงไปวางมวยอ่ะ เอาลงไปวางมวยอ่ะ เยี่ยมมีอยู่แล้วล่ะ
ไอ้เว้ยเล่ให้เลยอย่าเล่นเถอะ
มาที่ถาวร อย่างตับนะมาลูกนี้อย่างรับได้สามประตูต้องกลับแล้วที่มากิจวัฒน์
ขึ้นเดี๋ยวไม่ขึ้นด้วยเออ
เฮ้ยขยับดิเฮ้ย
กิจวัฒน์มาที่สราวุธ
บอลแรกไม่ดีเลยว่ะ
มาลูกนี้ต้องกิจวัฒน์เดียวไปเลยฮะสำหรับเจ้าไข่ มาตรงร้านลูกชิ้นน้ำหอมพอดีเลย บอลมาที่สราวุธ มาที่เอกวิทย์นะเอกวิทย์จะเอาบอลไว้ได้ วางคืนกลับมาฮะที่กิจวัฒน์ กิจวัฒน์ยังบังบอลนะลุยมา ออกไปฮะ ขอเวลานอกฮะสำหรับ ที เอ็ม บี ขอเวลานอกอย่างเสมอทานที่ปรึกษาที่การแข่งขันครั้งนี้ แล้วก็ต้องขอขอบคุณนะท่านภูลผลอัศวเหม นายกสมาคมกีฬาจังหวัดสมุทรปราการ และคณะกรรมการและบริหาร นะครับสมาคม ฟุตซอลแห่งประเทศไทย
เขาเลี้ยงมาเลี้ยงมาให้เลยเล่อย่าเล่น แป๊บเร็วเร็วแป๊บ พี่บอลนะพี่บอลพี่บอล ให้ดิ แก๊ป แก๊ป
เดี๋ยวพรุ่งนี้พ่อซื้อของเล่นให้
แก๊ป
เดี๋ยวพรุ่งนี้ซื้อของเล่นให้
อะไรอะไร
เดี๋ยวพรุ่งนี้พ่อซื้อของเล่นให้
ให้เดี๋ยว ไปเดี๋ยวป้าป้าไม่มีอ่ะเออ
เออพรุ่งนี้
เรามาชมกันฮะลูกนี้ฟาว
ไม่โดน
รับไปหนึ่งใบเหลืองฮะ หมายเลขเจ็ดฮะสามรับสราวุธฮะ กลับไปนอนก่อนลูกพรุ่งนี้ไปเรียนเดี๋ยวพรุ่งนี้ซื้อของฮะ ณัฐวุฒิฮะคืนกลับมาที่สราวุธ สราวุธมาที่ณัฐวุฒิ ยานมาที่แม่ลงมาสราวุธมาลูกนี้เกี่ยวบอลยาวไปหน่อยฮะ
ด้านข้างด้าน
มาเข้มข้นนะคู่นี้ฮะใครว่าวันนี้ต้องขอเสียงตบมือดังๆสักครั้งนะ สนุกไหมพี่ชายผมแดกตังน้ำอ่ะ <laughs> สุดยอดกูโคตรรักกิ้วเลยว่ะ แม่แกสนุกนะสนุกเนี่ยแล้วพี่พี่สำเริงอีกคนหนึ่งเนี่ยเสื้อขาวเหลืองเนี่ยมากับพี่นี่ชอบทำบุญนะ พวกนี้สั่งโต๊ะไว้ก่อนเลยนะพี่ มาไม่มาไม่รู้จ่ายไว้ก่อนวันละร้อยวันละร้อยเอาพี่ทำบุญ
บอลหลังเข้าบอลบอลไปยาว
มาที่เจ้ากว้างฮะ มามาจอนสักลงมาใหม่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ได้เตะเข้ามาข้างหน้าสำหรับ พี เอ็ม บี ยังเสมอที่ศูนย์ประตูศูนย์ในครึ่งเวลาแรกอีกสองนาทีสุดท้าย สามบอลมาวิกมาขึ้นบอลไปถึงออกไป จะได้ทุ่มมาจากผู้รักษาประตูสำหรับ ภัทราภรณ์มาที่สราวุธ สราวุธออกมาที่ถาวร ถาวรขวางมาที่กระจรศักดิ์ ขจรศักดิ์หาบอลเข้าไปฮะตัดคืนกลับมาได้นี่มาที่เอกวิทย์เปิดตรงนี้มา ออกไปฮะจะเป็นลูกทุ่มมาจากผู้รักษาประตูเจ้าบัว มาที่ณัฐวุฒิณัฐวุฒิมานี้สกัดที่ออกไป จะได้เตะเข้าไปฮะโดยสุรเชษฐ์แท้จัง สุรเชษฐ์มาที่ณัฐวุฒิณัฐวุฒิตรงนี้ฟาวล์ฮะฟาวล์รวมไปครั้งที่สามฮะ
ไม่เป็นไรในเกมในเกมในเกมสั่งกัน
เราจะได้เตะทิ้งไปฮะสำหรับสราวุธนะ จากสโมสรสโมสรราชนาวีสโมสรฟุตซอลลีก
เอาเบียร์ไปสองขวดไม่เข้ามึงออกมาเลย
ไปนั่งอันนู้นเลย
แม่
เร็วเร็ว วอด วอด ขอนั่งลงฟังหน่อย
หมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกครับยังเสมออยู่ที่ และที่นำบุตรหลานมาต้องระวังด้วยนะระวังเรื่องฟุตบอลด้วยนะครับเดี๋ยวเตะไปโดนนะต้องขอประทานอภัยแทนนักกีฬาด้วยนะครับต้องระวังด้วยให้ระวังด้วยนะครับ เรามาชมต่อมาที่กระจรศักดิ์ หายคืนกลับมากิจวัฒน์ แล้วก็ต้องขอขอบคุณนะพ่อแม่พี่น้องชาวตำบลสาขาละเกอทุกท่านนะครับวันนี้ นะครับเราค่าเก้าอี้นะครับเรามีเงินเข้าวัดอีกแล้วนะครับ หนึ่งพันสองร้อยห้า บาท นะครับก็ต้องขอขอบคุณนะบรรดาพ่อแม่พี่น้องชาวตำบลนาเกลือทุกท่านนะครับที่ร่วมด้วยช่วยกันทำบุญทุกวันเลยขอบคุณนะครับคณะกรรมการจัดการแข่งขันไม่ว่าจะเป็นท่านนายกชาตรีอ่วมสะอาดผู้ใหญ่ปุ๋ยนะครับรวมถึงอบตปี้อบตสุรพงศ์แล้วก็อีกหลายๆท่านนะครับ อีกหลายๆท่านนะผู้บริหารที่นั่งอยู่ที่นี้นะครับต้องขอขอบคุณจากใจจริงเลยนะครับสำหรับเงินค่าเก้าอี้เพื่อจะไปซื้อเก้าอี้นะครับที่ชุดแทนตัวเก่าที่ทรุดโทรมไปนะครับให้กับทางวัดสาขาของเราเพื่อให้พ่อแม่พี่น้องเราได้ใช้สอยนะครับในงาน พิธีต่างๆนะฮะในวัดอ่ะเรามาชมกันต่อฮะ มาที่อย่างตัดคืนกลับได้อังกิชวัฒน์มาที่ถาวร ออกมาที่ขจรศักดิ์ยิงยัดไปนี้ตัดคืนกลับมาได้ อย่างได้บอลอีกครั้งนะ อย่างบางบอลไม่ได้ครั้งหนึ่ง มาตรงนี้ออกไป เปิดมา กิชวัฒน์มงฮะที่พรชัย อย่างตัดกลับมาได้ฮะตรงนี้งัดมาแม่ ออกหลังไปฮะจะได้ ดูมาจากผู้สาประตูฮะสำหรับ ภัทรพร มาที่กระจรศักดิ์อีกครั้งหนึ่ง วางงานขึ้นมาที่พรชัย พรชัยฮะ ยังเจาะไม่ได้ทั้งสองทีมฮะในครึ่งเวลาหลังฮะผ่านไปแล้วหนึ่งนาที มาที่กระจรศักดิ์ กระจรศักดิ์มาตรงนี้ ยังได้กลับไปได้ครั้งนะมาติดขัดตรงนี้แล้วล้วงกลับมาได้วางบอลพรชัยมากที่ออกไป จะได้เตะเข้ามาในข้างสนามอีกครั้งสำหรับ มาที่กระจรศักดิ์ครั้งหนึ่ง อย่างดึงจังหวะกลับไปได้ หาบอลมานิ่งยักษ์มาติดสลาวุธนะบอลมาอยู่ที่กระจรศักดิ์ มาลูกนี้ข้ามคานออกไปไกลเลยฮะ จะได้สามตัวเจ้าโบ เจ้าโบออกบอลลูกนี้มานาทวุฒิมงมาตัดคืนกลับไปได้ฮะพานุวัฒน์ มาที่พรชัยครั้งหนึ่ง พรชัยยังได้ตัดได้ด้วยสามรับสราวุธ สราวุธถ่ายมาที่ ยุทธภูมิมา ตะปะมองมาที่สุรเชษฐ์สุรเชษฐ์ยังบังบอลนะฮะสุรเชษฐ์มาลูกนี้ ได้เตะมาพานุวัฒน์ออกมาที่กิจวัฒน์ กิจวัฒน์ดึงจังหวะไว้ถ่ายจังหวะที่ถาวร เดินกลับมาฮะที่พรชัย หรือกลับมาฮะกิจวัฒน์ครั้งหนึ่ง อย่างบางวัฒนะฮะพานุวัฒน์ เปิดมาลูกนี้มา ผ่านหน้าประตูไปนิดเดียวฮะ แล้วจะส่งฮะสยุเพิ่มยาลงไปครั้งนะอาจารย์ไข่เนี่ย
เฮ้ยจาน
สุรเชษฐ์ฮะ ทีมบีนี่มีหกคะแนนนะภัทราพรมีสามคะแนนมาลูกนี้โอ้โห มาฮะณัฐวุฒินำจานรัตบัตรลูกนี้ ออกหลังไปเองฮะ มาเริ่มกันใหม่พานุวัฒน์ ย้ายคืนกันมากิจวัฒน์ กิจวัฒน์ออกมาที่พรชัย อย่างบางบอลไม่ได้แม่ตรงนี้ออกไป บอลมาอีกครั้งฮะมากิจวัฒน์มาลูกนี้ทำเรื่องออกไปให้จะได้เตะเข้าไปครั้งฮะ อย่างเสมอที่ศูนย์ประตูศูนย์ยังทำอะไรกันไม่ได้ เปิดมาลูกนี้ออกไปครั้งฮะ จะได้เตะเข้าไปครั้งฮะ ลูกนี้ยิงไกลมากนี้เจ้าบอยังรับในจังหวะที่สองและโตกลับมาที่เจ้าไข่ฮะเจ้าไข่ยังบังบอลไม่ได้แบบนี้ออกไปจะได้เตะเข้ามาจากข้างสนามอีกครั้งฮะ เจ้าไข่ฝางเข้ามาที่เจ้าโบ มาที่ณัฐวุฒิ ณัฐวุฒิ ออกมาสุรเชษฐ์ณัฐวุฒิ ฝางขึ้นมาที่สราวุธ มาที่เจ้าไข่ เกิดมาสุรเชษฐ์เจ้าไข่ยิงยาวลูกนี้มาเรียบร้อย นำไปแล้วหนึ่งประตูต่อศูนย์นะจากการตัวของผู้เล่น พี เอ็ม บี ฮะ หมายเลขสิบสองนะตอนเพิ่มใหญ่ฮะอาจารย์ไข่ มาเริ่มกันมาฮะเจ้าถาวร มาที่พรชัย พรชัยหลุดมาลูกนี้เจ้าโบหลุดมาลูกแม่ โอ้โหผ่านหน้าประตูนิดเดียวฮะ ลูกนี้ออกไป มาที่สุรเชษฐ์ สุรเชษฐ์ยังบังบอลได้ฮะ สุรเชษฐ์สุรเชษฐ์มาลูกนี้ตัดมาได้พานุวัฒน์ไหลขึ้นมาถาวรถาวรเปิดมามาที่พรชัยพรชัยออกมาลูกนี้มาที่กิจวัฒน์กิจวัฒน์ยิงยัดมาไม่ตรงกรอบออกไป และได้ทุ่มไปสามประตู เจ้าโบ ธีรวุฒิประกอบผลนะเจ้าโบนี่ อย่างได้ฮะกิจวัฒน์มาลูกนี้แหลมออกไปฮะ ได้เตะเข้ามาฮะสำหรับสยาสารวุฒิ สารวุฒิสุทินนะครับลูกนี้เติมเข้ามาได้ให้กิชวัต มาที่ท้าวร ไหลขึ้นมาลูกนี้มา ลูกนี้ฟาวฮะฟาวรวมเป็นครั้งที่สองและจะได้เตะฟรีคิกเข้าไปฮะสำหรับ ภัทรพรยังตามหลังที่ศูนย์ประตูต่อหนึ่ง บางมาลูกนี้ยัดตัดมาอย่างตัดมานะมาถึงผู้รักษาประตูของภัทราภรณ์ เกิดมาที่ขจรศักดิ์ลงมาใหม่ครั้งหนึ่ง ตัดถึงนะฮะ มาลูกนี้มาเรียบร้อยฮะมา ลูกนี้ผู้สินเป่าฟาวฮะ
อาจารย์พระรามพระรามอาจารย์
รับไปหนึ่งใบเหลืองครับผู้รักษาประตูฮะสำหรับภัทราภรณ์ และที่ได้เตะไปกี้ไปฮะสำหรับณัฐวุฒิ ดำจันทร์ ยิงมาลูกนี้โอ้โหเรียบร้อยฮะ มา มาฮะมาก่อนเขาอยู่ฮะสโมสร ดาวฟุตซอลลีกนะสำหรับเจ้าณัฐวุฒิ ดำจันทร์นี่นะเคยอยู่เล่นให้กับแคท นะครับแล้วตอนนี้ย้ายเล่นอะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวขอสืบข้อมูลก่อน มาเริ่มกันมากิจวัฒน์มาที่ถาวร มาตอนนี้น่าจะเล่น power play ฮะ มาที่ถาวรอีกครั้งหนึ่ง มาแล้วลูกนี้แปะไปนี้เรียกโอ้โหมาลูกนี้เฉียดเสาประตูไปนิดเดียวขอเวลานอกครับสำหรับภัทราภรณ์ขอเวลานี้ เรามาชมต่อถาวร ตัดคืนกลับมาได้ลูกนี้เจ้าไก่มาเรียบร้อยฮะนำไปเป็นสามประตูต่อศูนย์นะสำหรับ ที เอ็ม บี ฮะจากประตูของผู้เล่น นะของ ที เอ็ม บี ฮะหมายเลขสี่ฮะยุทธภูมิสิริคุณพ่อเขาก็อดีตนักเตะราชนาวีนะสำหรับเจ้าไก่นี่ นะฮะ เรือของอ่า นาวโทนะนาวโทเพทายสิรินะฮะหรือนักต่อย อย่างตัดคือไหมขจรศักดิ์มาที่ถาวร มาที่ขจรศักดิ์ครั้งหนึ่งออกมาถาวร ฝางคือกระบาพรชัยพรชัยเปิดแปะลูกนี้ออกไป แต่ได้เตะเข้ามาจากข้างสนามอีกครั้งนะสำหรับ ที เอ็ม บี ยังนำอยู่สามประตูต่อศูนย์นะในครึ่งเวลาหลังแล้วอีกห้านาทีสุดท้าย ยุทธภูมิออกมานี้สุรเชษฐ์แม่ตัดกลับมาได้ฮะกิจวัฒน์ ถือมาที่สราวุธมาที่ถาวรถาวรฝางมาลูกนี้ยังสกัดออกไปได้ จะได้ทุ่มไม้ครั้งฮะ แต่ก็มาจากข้างสนามสำหรับ ภัทรพรมาที่เจ้าถาวร ถือมาพรชัย ถือมาถาวรครับหนึ่ง มาที่พรชัย มาที่ถาวร มาที่พรชัยเปิดมาที่กิจวัฒน์ กิจวัฒน์ตรงนี้ออกมาที่พรชัย พรชัยมา นี่ทำไมฟาวอะไรต่ออะไรฮะเปิดตรงนี้มาออกไป จะได้เตะเข้ามาฮะสรายุทธ แม่ลูกนี้ถาวรนะกลับมาที่ สราวุธยอดแสง คืนกลับมาที่กิจวัฒน์นินคำขจรศักดิ์ยิงไกลลูกนี้มาอย่างตัดคืนกลับมาได้สราวุธ ลูกนี้ออกไปฮะจะเป็นลูกทุ่มเข้ามาฮะ ขอเวลานอกฮะสำหรับทีมที่ยี่สิบนะครับคู่แรกฮะ ปืนบ้านสายสี่กองโจรอิสระพบ ซุ้มเฮียปอ และคู่ที่สองฮะพื้นบ้านสายสี่เนรมิตชัยพบหมู่สองสามัคคี คู่ที่สามฮะโอเพ่นสายบีน้องไอคอนพบกับน้องเฟิร์ด และคู่ที่สี่สายดีฮะสมหวังบีพบกับ อ๋อไม่ไม่มีแล้วไม่มีนะคู่นี้ไม่มีคู่ที่สี่สมหวังกับแบงค์คอนไม่มีนะครับโทษทีนะคู่นี้ก็จะมีให้ชมสี่คู่ และคู่สุดท้ายนะวันพรุ่งนี้นะครับวรกิจจะพบกับ เอกชัยนะครับ อาจารย์ศักดิ์ที่ไกลมากนี้ชั่วโมงปาดออกไป จะเป็นลูกเตะจับปุ้งไปครั้งนะสำหรับภัทราภรณ์
โอ้ยังคล่องเลย
ตามตามปนะฮะที่พนุวัฒน์ ออกมาสรายุทธมาที่พนุวัฒน์ พานุวัฒน์เปิดดักมามิมาตรงนี้เอาเรียบร้อยฮะตีตื้นเป็นหนึ่งประตูต่อสามมาสามรับภัทราภรณ์นะ จากการทำตูของ พรชัยฮะ มาเริ่มกันใหม่ฮะ อยู่มาพรชัย
ระวังระวัง
สุนีตามได้นวุฒิมากนี่ มาจรศักดิ์ฮะออกมาที่สราวุธ บอลมาอยู่ที่ยุทธภูมิ มาลูกนี้เอาแล้วฮะ มาตีตื้นเป็นนะสองประตูต่อสามนะ สำหรับภัทราภรณ์นะ โอ้โห มาลูกนี้มองไม่เห็นบอลนะเจ้าโบ หรือกระบะ มา เปิดตรงนี้ อย่างตัดคืนกลับมานะฮะ มานี้ฟาว ฟาวรวมเป็นครั้งที่สองและได้เตะฟรีคิกเข้าไปฮะสามรับ ที เอ็ม บี ถึงนาทีสุดท้ายในครึ่งเวลาหลัง ยังนำอยู่ที่สามประตูต่อสอง มาตรงนี้ออกไปจะได้เตะจมูกเข้ามาฮะสำหรับ ที เอ็ม บี คู่ต่อไปครับมาคอยนะคู่ต่อไป น้องเฟิร์นนะ น้องเฟิร์นจะพบกับหนุ่มพงษ์พันธ์นะเชิญแล้วนักกีฬาสองทีม สื่อกระเป๋านี้มาที่สราวุธมหานีครับ หมดเวลาการแข่งขันนะส่งผลให้ นะครับเฉลิมชนะไปสามประตูต่อสองนะสำหรับ ที เอ็ม บี ฮะ สามนัดนะมีเก้าคะแนนเต็มอะ ขอเสียงปรบมือนักกีฬาทั้งสองทีมนะ